จันเจ้า is back สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะสำหรับรีวิววันนี้ที่เพื่อนๆเห็นกันที่หน้าคลิปนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวลิปสามตัวที่เราได้มาจากร้านสะดวกซื้อแถวบ้านเรานะคะอันนี้เราก็ไปซื้อมาจากโลตัสเล็กแถวๆบ้านเรานะคะ ก็จะมีอยู่สามตัวเนาะเอามาโชว์เพื่อนๆกันสำหรับลิปซองอะไรเงี้ยสำหรับเรานะเราก็คิดว่ามันเหมาะกับคนที่แบบมีลิปสติกเยอะแล้วอาจจะอยากอยากลองอันใหม่แต่ไม่อยากซื้อแท่งเต็มนะ ก็สามารถที่จะซื้อลิปเล็ก ๆ อย่างนี้มาใช้ได้ก่อนเนาะดีกว่าแบบซื้อแท่งใหญ่แล้วก็ปล่อยให้มันแบบว่าเออใช้ไม่หมดอะไรไปอย่างนั้น หรือว่าเป็นไอเดียสำหรับคนที่แบบเอออยากจะซื้อแท่งใหญ่แต่ไม่มั่นใจว่าจะชอบเนื้อสัมผัสแบบนี้ไหมชอบสีแบบนี้ไหมก็สามารถที่จะซื้อลิปอะไรประมาณนี้มาใช้ได้ก่อนเนาะค่ะแล้วก็ลิปที่เราจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูวันนี้ก็จะมีสามตัวด้วยกันนี่เลย มีเป็นเนื้อ matte นะคะ แล้วก็อันนี้เขาเคลมไว้ว่าเป็น Glow ink color lip tint นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ Cathy Doll ซึ่งเป็น tint อย่างนี้เลยที่แบบเอาอาจจะคุ้นเคยกันลิป tint ในลักษณะนี้เนาะ อันนี้อาจจะไม่ใช่ลิปซองนะทุกคน แต่ว่ามันอยู่ในแพ็กเกจอย่างนี้ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายในร้านสะดวกซื้อเนาะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็คือ range เท่าๆกันกับพวกนี้ก็คือ เท่าๆกันหมดเลยนะ ห้าสิบเก้า บาททั้งสามอันเลยนะคะ ก็เลยเอามาจัดอยู่ในหมวดหมู่อย่างนี้เนาะ เราพยายามหาเนื้อลิปที่มีแบบแตกต่างกันไปในร้านเขาเนาะ ก็คือจะได้มาประมาณนี้เลยค่ะสำหรับริมฝีปากเราเนาะ ปกติก็คือจะเป็นริมฝีปากที่จัดว่าแห้งมากนะคะทุกคน เราก็คือจะติดลิปมันมากจะทาตลอด ลิปที่เขาแบบใช้เป็นลิป sleeping mask อย่างเงี้ยเราก็คือสามารถทาได้ในชีวิตประจำวันปกติตอนกลางวันอย่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ปากแห้งเหมือนกัน ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ว่าทาลิปทั้งสามตัวนี้แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงแล้วเรามีความรู้สึกยังไงกับลิปแต่ละตัว รวมถึงหนึ่งในสามตัวนี้เราได้ทาไปแล้วปรากฏว่าสีมันชัดแล้วก็แบบตกใจมากนะคะ เราก็จะมาแชร์เทคนิคให้เพื่อนๆได้ดูเนาะว่าถ้าเราซื้อลิปสติกสีแบบนี้มาแล้วเราจัดการกับน้องยังไงทำยังไงให้ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ยังไงไม่รอช้าไปดูกันเลย มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีนูดที่สุดที่เราซื้อมาเนาะ เป็น Maybelline New York นะคะ Sensational Liquid Matte นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง เอ็น ยู ศูนย์หนึ่ง Bare It All นะคะ คือจะเป็นประมาณนี้ ปริมาณที่เขาให้มาก็คือจะเป็นที่ สองมิลลิลิตรนะคะ ตัวนี้เขาเคลมไว้เนาะว่าเป็นลิปสี matte สีสดชัด เนื้อบางเบาสบายปาก แล้วก็หัวแปรงเนี่ยเกลี่ยได้ง่าย เรามาดูหัวแปรงกันเลย เปิดออกมาแบบ หัวแปรงจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือ ลักษณะเนี่ยมีด้ามที่ยาวเนาะ แล้วก็ลักษณะมันจะคล้ายๆกับแปรงสำหรับที่อยู่ในแท่งจิ้มจุ่มปกติเลยค่ะสำหรับเบอร์ศูนย์หนึ่งตัวนี้นะคะ สีที่ได้จะเป็นนูดอมส้มอย่างนี้นะ แล้วก็สามารถที่จะเกลี่ยออกมาได้เป็นเนื้อบางเบาแบบนี้ค่ะ สามารถเบลอริมฝีปากได้ดีเลยนะ เราคิดว่ารุ่นนี้ค่ะ เรามาลองบนริมฝีปากกันนะคะ ค่ะอันนี้ก็ทาลงปากเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าตามคำเคลมเขาเนาะเขาบอกเนื้อแมทสีสดชัดนะคะ ก็คือใช่อย่างที่เขาเคลมเลยนะคะสำหรับเราที่ปากแห้งมากๆเนี่ย ตัวนี้ถ้าเราทาเดี่ยวๆอาจจะแห้งไปนิดนึง แต่ว่าถ้าสมมติทาแค่เป็นเบสเนาะแล้วก็แบบเกลี่ยๆเกลี่ยแล้วก็ลงตัวอื่นที่ชุ่มชื้นกว่านี้ตรงกลางปากเนี่ย คิดว่าน่าจะทาได้ดีเลยในระหว่างวันนะคะ ค่ะ ส่วนสีศูนย์หนึ่งที่เราใช้นะคะ ตัวนี้เราก็คือสวยมากนะทุกคน มันจะเป็นพูดยังไงอะนูดที่มีความส้มที่เข้มขึ้นนิดนึงนะ ไม่ได้นูดป่วยหรือว่านูดที่ต้องเป็นเบสอย่างเดียวนะ ตัวนี้สามารถทาตัวเดียวแบบจบได้เลยนะคะสำหรับสีผิวของเราเนาะสำหรับสีนี้นะสำหรับเราก็คือเป็นสีนูดที่สุภาพนะคะ สามารถทาไปทำงานไปสัมภาษณ์งานอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมาะสมเลยนะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ความสดใสเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถที่จะทาสีเข้มนะลงไปที่กลางปากได้ก็จะได้ลุคที่สนุกสนานขึ้นจ้าค่ะสำหรับความติดทนของตัวนี้ก็คือจะติดทนค่อนข้างดีนะคะ เนื้อเขาเนี่ยจะแนบไปกับริมฝีปากได้ดีเลย เราคิดว่าถ้าเพรปแบบว่าปากดีกว่านี้ทาลิปมันเยอะๆหน่อยอันนี้อาจจะดีขึ้นนะ แต่วันนี้ปากเราค่อนข้างแห้งนะคะ มันก็เลยจะแบบเห็นร่องอะไรเงี้ยค่อนข้างชัด แต่ว่าโดยรวมเราก็คิดว่าตัวนี้มันพูดยังไงอะแมทแต่ว่าเนื้อบางดีเลยนะคะ ตัวนี้อาจจะไม่ได้มี stain ติดที่ปากเนาะ เพราะว่าสีเขาก็คือเป็นสีแบบ เอ่อแบบเชิงไปในโทนนูดเนาะ มันจะไม่ได้เหมือนสีแดงสีชมพูที่เป็นสีจัดๆพวกนั้น แต่ว่าสำหรับตัวนี้ก็คือเราเราเคยทาแล้วนะคะ ทุกคนแบบดื่มน้ำหรืออะไรเงี้ย ก็คือมันติดไปที่แก้วด้วย แต่ว่าก็ยังมีสีติดอยู่บนริมฝีปากค่อนข้างมากนะคะ ถือว่าเป็นสีที่ติดทนใช้ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็คือใช้ eye remover ลบออกเนาะ ก็คือสามารถลบออกได้ภายในหนึ่งครั้งเลยนะคะ ก็จะสะอาดอย่างนี้เลย ค่ะสำหรับตัวที่สองค่ะ ก็ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็น Merrez'ca นะคะ Glow ink color lip tint นะคะ เบอร์ศูนย์สี่ Pumpkin นะคะ เป็นในแพคเกจจิ้งเขาจะดูสีชมพูอมส้มนิดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันเนาะว่าจริงๆสีอะไร ตัวนี้เขาเคลมว่าเป็นลิปทินฉ่ำวาว เนื้อนุ่มชุ่มชื้นสีชัดติดทนนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ตัวนี้ให้ปริมาณมานะคะ อยู่ที่ สองมิลลิลิตร นะ เท่าอันที่แล้วเลย อันนี้เป็น applicator เขานะคะ ตัวนี้แท่งมันจะค่อนข้างสั้นกว่าตรงเมื่อกี้เนาะ แล้วก็น้ำหนักอ่ะมันจะเบามากเลยทุกคน มันเหมือนแบบ ค่อนข้างเหมือนของเล่นเล็กน้อยนะคะ กลิ่นก็อ่อนๆนะ กลิ่นน่ารักดี นี่เลย เดี๋ยวเราจะมาสวอชโชว์กันนะ นี่ค่ะบนมือสีน่ารักมากนะคะ ทุกทุกคนก็คืออันนี้สีแบบน่ารักมากนะคะ นี่เรามาลองเกลี่ยให้ดูนะ สีก็คือจะมีเม็ดสีที่ค่อนข้างที่จะ พูดยังไงอะมันจะไม่ทึบอะค่ะ มันจะใสโปร่งนะ ตัวนี้ทาแล้วมันเราคิดว่ามันน่าจะเห็นริมฝีปากสีปากเดิมนิดหน่อยนะ แต่ว่าเอามาลงแก้มน่าจะน่ารักมากๆนะคะ ดูสิ แล้วเนื้อเขาก็คือจะแบบไม่ไม่ไม่แห้งนะคะ ตัวนี้จะฉ่ำวาวเล่นแสงแบบนี้เนาะ เดี๋ยวมาโชว์ทาบนปากโชว์กัน ทาบนริมฝีปากเรียบร้อยนะคะ สีมันจะแบบแดงอมชมพูแบบตุ่นๆนิดนึงนะ จะไม่นีออนหรือว่าอะไรเงี้ยน่ารักมากนะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าก็เป็นสีที่ถ้าถ้าทาน้อยกว่านี้นะ ก็จะสุภาพได้เหมือนกัน แต่อย่างนี้ก็จะเป็นสีที่แบบสดใสขึ้นมานิดนึงนะ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าโอ้สดใสหวานใสมัธยมอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่เป็นสีชมพูที่แบบ อืมดูภูมิฐานแล้วก็สวยนะ เออ ส่วนเนื้อสัมผัสของตัวนี้ทุกคนมันสบายปากมากๆนะคะ ตอนที่ทาเข้าไปแรกๆเนี่ย มันจะรู้สึกแบบเย็นนิดๆ เหมือนเป็นน้ำอะไรอย่างงี้จริงๆเลยนะ แล้วก็สักพักนะคะ มันก็จะแบบเหมือนมันแห้งแล้วก็เซ็ตเข้าไปที่ปากนะ ก็จะอ่ะให้รู้เทียบว่าสีมันสีแล้วก็ลักษณะเหมือนในรูปไหม ก็ค่อนข้างที่จะฉ่ำวาวนะ ตัวนี้มันจะไม่เหมือนกับ Romance รุ่นที่เขาฮิตกันนะคะ ที่มันจะเป็นแบบ gloss อันนั้นมันจะเป็นตัวที่เป็น favorite เราปีที่แล้วเนาะ อันนั้นมันจะเป็นเหมือน อันนี้มันจะค่อนข้างแห้งกว่านะ มันจะรู้สึก feeling เหมือนแบบข้างล่างเป็น tint ข้างบนเหมือนเป็นลิปมันอะไรประมาณนั้น แต่ว่าตัว Romance อันนั้นจะเป็นข้างล่างเป็น tint ข้างบนเหมือนเป็น gloss นะ เหมือนแบบชั้นที่มันวาวอ่ะ เหมือนมันจะหนากว่าอันนี้สักหน่อยนะคะ แต่อันนี้ก็ ถ้าสำหรับสีนี้นะ เราว่าสีที่น่ารักมากๆนะคะ แบบอาจจะเหมาะกับการไปเดท หรือว่าอาจจะเป็นการแบบไปทานข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ย สนุกสนุกสบายปาก แล้วมันก็ค่อนข้างบางเบามากค่ะ ส่วนการติดทนก็คือทุกคนรุ่นนี้แบบ Amazing ถ้าถ้าสมมติเราทาแล้วก็ปล่อยให้เขาเซ็ตตัวให้มันแบบได้ที่แล้วเงี้ย คือมันติดทนสุดๆ Merrez'ca เขาบอกว่าเก่งมากเรื่องนี้นะคะทุกคน มันแบบบางเบาแต่ว่าติดทนมาก ทุกคนมันก็จะมีติดออกมาเล็กน้อยนะ แต่ว่าสีที่ริมฝีปากเราก็คือจะค่อนข้างยังแน่นอยู่นะคะ อันนี้เราจัดการไปทาคอนซีลเลอร์กลบสีปากแล้วนะทุกคน เมื่อกี้ก็คือแบบสีแน่นมากไม่สามารถที่จะลบไปออกได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะมาลองตัวสุดท้ายกันก็คือนี่เลย อาจจะไม่ใช่ลิปซองนะคะ แต่ว่าเป็นลิปที่หาได้ง่ายในร้านสะดวกซื้อทั่วไปเนาะ แล้วก็ range ราคาเนี่ยก็คือพอๆกันตัวนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็น Cathy Doll รุ่น Glow Gel Tint เบอร์ ศูนย์แปด Sassy Red นะคะ อันนี้เขาเคลมไว้ว่าเพิ่มความสดใสเงางามให้ริมฝีปากด้วย Glow Tint ลิปของเขานะ มอบสัมผัสที่ชุ่มชื้นสีติดทนนาน มีกลิ่นหอมเชอรี่อ่อนให้ความรู้สึกสดชื่น ประมาณนี้ ตัวนี้เราเลือกที่เราไปซื้อซื้อที่โลตัสนะคะ มันจะมีสองสีก็คือสีนี้ ศูนย์แปด เป็นสีแดงเนาะ แล้วก็อีกสีหนึ่งรู้สึกจะเป็นสีส้มนะคะ ไม่มั่นใจว่าชื่อสีอะไร แต่ว่าตัวนี้ เดี๋ยวลองไปดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไง จริง อืม กลิ่นอ่อนๆนะคะ ไม่ได้รบกวนมาก applicator เขาจะเป็นประมาณนี้เลย ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็หัว applicator ค่อนข้างแบบเออดูการใช้งานได้จริงนะคะ แท่งจะสั้นๆอย่างนี้มันเท้าอย่างนี้อ้อลืมบอกไป ตัวนี้ถึงจะเป็นแท่งอย่างนี้นะคะ แต่ปริมาณสุทธิเขาอยู่ที่ สองจุดสี่ กรัม ก็คือเออมันเทียบกันไม่ได้เนาะสองอันที่แล้วมันจะให้เป็นหน่วย เอ็ม แอล สอง มิลลิลิตร ตัวนี้ สองจุดสี่ กรัม ไม่มั่นใจว่าห่างกันมากน้อยขนาดไหน แต่ก็คิดว่าห่างกันไม่ได้เยอะมากนะคะทุกคน packaging เขาดูใช้ได้นะ เป็นพลาสติกที่ ดูแข็งแล้วก็ดูไม่แบบว่าเออของเล่นจนเกินไปนะคะ ก็คือจะเป็น tint อย่างนี้เลย สีแดงมากนะคะ นี่เลยนะคะ สีชัดๆก็คือถ้าทาแบบเต็มๆแล้วมันจะเป็นแดงออกจากเกือบจะก่ำๆน้ำจะแดงเข้มหน่อยพอเกลี่ยออกมาก็จะเป็นแบบแดงที่เป็นเฉดชมพูประมาณนี้นะคะ ส่วนเนื้อสัมผัสเนี่ยเท่าที่ลองบนมือนะคะ เนื้อมันจะเป็นแบบ อ่า tint มันจะมี tint แบบของ Oriental Princess นะ อันนั้นจะเป็นน้ำแบบอุทัยทิพย์อย่างเงี้ย พวกนั้นจะเป็นน้ำเลย แต่ตัวนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็คือทาปุ๊บเขาก็จะเซ็ตตัวบนมืออย่างเงี้ย จะไม่มีการไหลหรือว่าอะไรคล้ายๆอิตูดี้นะ เราคิดว่าตัวนี้ แล้วก็ยังฉ่ำๆอยู่เนาะ ตอนนี้เดี๋ยวลองทาบนริมฝีปากดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ทีละนิดก่อนนะทุกคน สีนั้นแบบอู้ อันนี้คือใช้นิดเดียวมากๆเลยนะคะ สีมันค่อนข้างที่จะ pigment แบบแน่นมากๆนะอันเนี้ย อู้ tint เขาเหมือนจะให้ finish ที่ค่อนข้างฉ่ำเหมือนกันนะคะ เล่นแสงใช้ได้เลย คนสีมันชัดมาก ถ้าสีออกมาก็คือจะเป็นอย่างนี้เลยทุกคน คือมันแดงแบบ แดงอมชมพูนิดเดียวมากๆนะคะ แต่ว่าสีที่ได้ก็คือแบบชัดมาก คือเราห่างหายจากการใช้ tint ที่เป็น tint อย่างเงี้ยมัน นานพอสมควรแล้วนะแต่สมัยอีตูดี้นะคะ พอกลับมาใช้ก็คือแบบ ใช้นิดเดียว แต่ว่าเขาให้สีสันที่ชัดเจนมากๆนะคะบนริมฝีปาก แล้วก็ความรู้สึกเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลยนะว่ามีลิปอยู่ข้างบน ก็คือจะสบายปากมากกว่าตัวที่ไอ Merrez'ca ตัวนั้นนิดนึงนะคะ ค่ะสีนี้ก็คือจะเป็นสีที่ชัดแล้วก็โบมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าใครจะทาโรงเรียนเนี่ยก็คือแบบ <laughs> ไม่แนะนำนะคะ นี่ก็คือครูจับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คือแบบแดงมาก ทั้งที่เราใช้นิดเดียว อันนี้เป็นครั้งที่สองที่เรา ครั้งแรกก็คือเราจุ่มลงไปเยอะกว่านี้นะทุกคนแบบตกใจมากนะคะสำหรับเราคิดว่าตัวนี้นะมันอาจจะเหมาะสำหรับแบบทาแค่นิดเดียวข้างในปากนะคะ ไม่แนะนำให้ทาทั้งปากเนาะเพราะว่าสีเขาแบบชัดมากๆนะคะ ค่ะ ส่วนเอฟเฟกต์ความฉ่ำวาวก็ยังอยู่นะ บนมือเราก็ยังอยู่นะคะ ทาไม่ได้สักพักแล้ว ถ้าจะทาเดี่ยวๆสำหรับเราอาจจะเยอะไปนิดนึงนะ แต่ถ้าใครแบบ feel อยากแบบเกาหลีนะ ที่เขาจะนิยมแบบว่าหน้าค่อนข้างซีดนะ แล้วก็เน้นที่ปากที่สีสดๆตัวนี้ก็อาจจะ เหมาะกับอะไรประมาณนั้นนะคะ คือติดค่อนข้างแน่นนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะลองทาให้ดูเนาะว่าถ้าสมมติว่าเรามีสีอย่างนี้อยู่เราจะปรับยังไงให้เราสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันที่ปกติเราไม่ได้สีทาสีสดขนาดนี้นะค่ะ option แรกนะคะก็จะเป็นการเติม gloss ทับเข้าไปเนาะเรารู้สึกว่าพอทา gloss ทับเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ความสดแบบ drop ลงนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราจะซับออกด้วยกระดาษทิชชู่ก่อนหนึ่งรอบ ก็ gloss นะคะตัวนี้เลย วันนี้เราใช้ Rom&nd นะคะสี ศูนย์หนึ่ง Sanho Crush ไม่มันจะอ่านอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นรุ่น Glasting Water Tint นะ น่ารักมากๆนะคะ จะเป็นสีในในนี้จะดูเป็นสีส้มแล้วก็มี glitter เนาะ แต่พอใช้จริงๆอ่ะมันแทบไม่มีสีเลยนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ตรงนี้ top เข้าไปกับสีที่เราทาไว้ ก็จะได้ออกมาเป็นลุคประมาณนี้นะคะ สีสันสดใสมาก ปากดูแบบเงาเจลลี่สุดๆนะคะ เป็นแดง แล้วก็เป็นแบบว่าชุ่มฉ่ำนี้เนาะ ค่ะ อันนี้อาจจะเหมาะกับการไปกินข้าวไปห้างไปอะไรชิลๆนะคะ ได้ลุคสนุกๆอย่างนี้เนาะ อย่างเช่นบางวันของเราก็คืออาจจะแบบขี้เกียจแต่งหน้าส่วนอื่นแล้ว ก็คือต้องการปากที่แบบว่ามีสีสันสดใส ถ้าทาสีนี้เข้าไปนะทำให้หน้าสดใสได้เลยค่ะ โดยแค่เครื่องสำอางน้อยๆ แต่ว่าก็ให้ลุคของเราดูสดชื่นขึ้นมาได้เลยจ้าค่ะส่วน option ที่สองที่จะใช้ลิปสีอย่างนี้เนาะ ก็คือเมื่อกี้เราเอาทิชชู่ซับออกนะคะ แล้วเราก็จะใช้ลิปสีนูดประมาณนี้เลย วันนี้เราจะใช้ Sasi นะคะ สีเบอร์ ศูนย์ห้า Moody Nude นะ ตัวนี้จะเป็นนูดสีตุ่นๆนะ เป็นชมพูตุ่นๆ อย่างนี้ ตุ่นๆ อย่างนี้เลย น้ำตาลตุ่นๆ cool tone อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าลุคออกมาจะได้เป็นยังไง เดี๋ยวเราจะลงไปบางๆก่อนนะคะ จะเน้นตรงช่วงขอบปากก่อนเนาะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะทุกคน เมื่อกี้สีเมื่อกี้มันจะ cool tone มากๆนะคะ มันจะแบบ tone down ปากสีเราลงมามากๆนะคะ เป็นกลายเป็นแบบชมพูกลีบบัวสายฝออย่างนี้ได้เลยนะคะ สีดูแบบสุภาพมากๆเลยนะคะ อันนี้แบบไปได้ทุกที่นะ แล้วก็แบบสวยผู้ดีเวอร์ๆนะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้ถ้าจะใช้เดี่ยวๆนะ แนะนำว่าให้ใช้ปริมาณน้อยมากๆนะคะ นิดเดียวพอ แล้วก็อาจจะเหมาะกับงานแบบว่าเออสนุกสนานอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับความติดทนเรารู้สึกว่ามันทนมากนะคะ ด้วยความที่มันเป็น tint เดี๋ยวเราจะลองลบที่มือให้เราให้ดูเนาะ เพราะว่าเราทิ้งไว้สักพักแล้ว ลบที่มือแล้วก็ลบที่ปากให้ดู ไปดูกันเลย ค่ะ ขอสรุปความติดทนนะของเจ้าตัวนี้ Cathy Doll Glow Gel Tint นะคะ ก็คือติดทนจนท้อนะคะทุกคนมันลบไม่ออกนะคะ ที่ปากแล้วก็ที่มือของดิฉันด้วยก็คือใช้ Makeup Remover ตัวที่ปกติตัวนี้จะลบออกทุกอย่างนะ ก็คือไม่ออก Merrez'ca เมื่อกี้ว่าทนแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือทนกว่านะทุกคน ก็คือ แนะนำให้ใช้ทีละน้อยนะคะก็มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะคะสำหรับลิปทั้ง สาม ตัวที่เราลองให้ดูกันในวันนี้เนาะอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือจะพูดถึงเรื่องของราคา ซึ่งทั้ง สาม ตัวเนี้ยราคาเท่ากันเลยนะคะ ก็คือ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้เราได้มาจากที่โลตัสนะคะโลตัสเล็กเนาะส่วนปริมาณที่เขาให้มานะคะ ตัวแรกก็คือ Maybelline อยู่ที่ สองมิลลิลิตร ตัวนี้ Merrez'ca ก็ สองมิลลิลิตร เช่นกัน ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวของ Cathy Doll เนาะ ตัวนี้เขาจะให้มาอยู่ที่ สองจุดสี่ กรัมนะคะ ซึ่งมันคนละหน่วยกันเนาะ แล้วก็ไม่สามารถเทียบได้ว่าอันไหนมันเยอะน้อยต่างกันยังไงนะคะ ส่วน packaging ก็คือ สอง ตัวแรกเป็นแบบซองอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตัว Cathy Doll นะคะ จะเป็น packaging ที่มันเป็นเป็น packaging ที่เป็นแท่ง แต่ว่าเป็นขนาดไซส์ที่เล็กค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ วันนี้เราก็พยายามเลือกตัวที่เนื้อแตกต่างกันเนาะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดู ตัวนี้เราก็จะบอกความแตกต่างให้ว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นเนื้อ matte นะคะ ตัวนี้ก็คือจะบางเบาแต่ว่า ถ้าสมมติคนปากแห้งเนี่ยมันจะค่อนข้างแห้งแล้วก็เห็นร่องปากเล็กน้อยนะ แต่ว่าถ้าคนริมฝีปากปกติเราคิดว่าตัวนี้ไม่ถือว่าแห้งนะคะ ถือว่าใช้งานได้ดีเลย ส่วนตัวที่สองตัวนี้เนื้อจะมีความเป็น tint อ่า มันจะยังรู้สึกนิดนึงเนาะว่ามีอะไรเคลือบริมฝีปากอยู่ แต่ว่าความรู้สึกแรกที่ทาลงไปบนปากเลยรู้สึกมันจะเย็นๆนิดนึงจะแบบสบายมากทาแล้วแบบ feel good นะคะ อ่า แล้วก็มีติดนิดนึงตัวนี้ก็คือ applicator เขาจะค่อนข้างแบบมันค่อนข้างบางเนาะมันจะจะแบบงอนแง่นเล็กน้อยนะคะ มันจะเป็นประมาณเนี้ยเออถ้าเพื่อนๆไม่อะไรมันก็ใช้งานได้ดีนะคะ ตัวนี้เรารู้สึกว่ามันสามารถทาแล้วจบได้ในตัวเดียวเนาะ finish มันค่อนข้างแบบเออดีน่ารักดีอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวสุดท้าย Cathy Doll ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อ tint ที่เรารู้สึกว่าเป็นเหมือน tint tint จริง ๆ ที่เรารู้รู้จักนะ มันก็จะค่อนข้างเป็นเนื้อที่แบบบางเบามากๆ ตัวนี้เป็นตัวที่เราทาแล้วแบบสบายปากที่สุดนะคะ มันจะไม่รู้สึกเหมือนมีอะไรเคลือบปากเลย แต่ว่ายังมีสีอยู่เนาะ อันนี้คือจะเป็น tint ที่เราคิดว่ามันแบบเออ tint จริงๆมันควรจะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้เป็นเนื้อน้ำเนาะอย่างที่เราบอกมันจะเป็นแบบเขาก็จะค่อนข้างเซ็ตตัวนะคะ จะแบบว่าเอออยู่บนริมฝีปากแล้วก็สามารถเกลี่ยได้แต่ว่าต้องรีบเกลี่ยนิดนึงนะ ไม่งั้นมันจะเป็นขอบแบบเห็นชัด แล้วก็สีของตัวนี้ก็คืออย่างที่เป็น tint เนาะมันจะแบบชัดมากเวอร์นะคะค่ะสำหรับหัวข้อของความติดทนนะ ทั้ง สาม ตัวนี้เราจะเรียงให้อย่างนี้เลย ตัวนี้ number one นะคะ Cathy Doll ติดทนมากๆนะคะ ด้วยความที่เขาเป็น tint ด้วยอะเขาก็เลยจะแบบทนแน่นแบบลบไม่ออกอย่างนี้เลยนะรองลงมาก็คือจะเป็นตัวนี้ Merrez'ca นะคะ ก็คือด้วยความที่สีมันเข้มด้วยเนาะเป็นชมพูแดงที่แบบว่าเออค่อนข้างเข้มก็คือจะติดทนเลย แต่ว่าไม่ไม่ kiss proof นะแบบว่าจูบมือออกมามันยังจะมีสีติดนิดนึงนะ แต่ว่าที่ริมฝีปากเราก็ยังสีแน่นแน่นมากๆเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ถ้าจะใช้ ถ้าทาแป๊บหนึ่งเราลบออกอ่ะจะใช้สามารถใช้ makeup remover ลบได้แบบสองสามรอบก็จะออกนะ แต่ว่าถ้าทาทิ้งไว้แบบนานจนเขาเซ็ตตัวเงี้ยจะค่อนข้างลบยากเหมือนกันนะคะตัวนี้ ส่วนตัวสุดท้าย Maybelline ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทนนะ ตัวนี้ก็คือทนค่อนข้างมากเหมือนกัน ถ้าจูบเนี่ยก็คือจะติดมาที่มือ แต่ก็ยังมีที่ริมฝีปากเหมือนกันตัวนี้ แต่ว่าเขาจะสามารถใช้ Eye and Lip Remover ลบได้ในครั้งเดียวนะคะ แล้วก็แทบจะไม่มี stain ติดที่ริมฝีปากเลยเนาะด้วยความเขาเป็นสีนูดด้วย ว่าถ้าใช้ในชีวิตปกติประจำวันเนี่ยกินน้ำกินข้าวก็จะมีหลุดบ้างเล็กน้อยนะ แต่ก็ถือว่ายังติดริมฝีปากใช้ได้เลย ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวลิปสติกที่ได้มาจากร้านสะดวกซื้อเนาะซื้อง่ายๆ ราคาประหยัด ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถไปซื้อได้ที่อืมเราไม่มั่นใจมีขายที่ไหนบ้างนะ ก็เซเว่นอีเลฟเว่น โลตัสบิ๊กซีอะไรเงี้ย ก็น่าจะมีขายทุกที่นะคะ ส่วนสีสันก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเนาะ วันนี้เรามารีวิวให้ดูสีที่เราเลือกมา แล้วก็เนื้อสัมผัสว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถ้าเพื่อนๆสนใจตัวไหนก็ลองไปซื้อกันได้เลย YouTube เราก็เพิ่งสร้างเนาะ ยังคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยเก่ง ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีอะไรที่อยากดูก็แนะนำกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วยังไงก็เจอกันวิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย โอ้ ทุกคนเปื้อนมากนะคะ ลบไม่ออกของจริงนะคะ <laughs> รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย